โอ๊ยพี่น้อง นั่งใกล้ๆเด้บัดเนี่ย มื้อนี้เอ่อนั่งเว้าได้จักหน่อย นั่งเว้านั่งคุยหน่อยนั่งคุย จักหน่อยเออ โอ๊ยเงินนมเนี่ยแม่ เสื้อมันใหญ่เกินพี่น้อง ดึงลงก็แล้ว สร้างมันเถอะ อ่า คุณโอ๊ตเอายังมาปิดไว้กับบุยูเด้อบัดเนี่ย ขี้ข้าน โอ๊ตหันมาทางผีก่อนอืม คุณนะ อ่าบัดนี้กินแตงเสร็จแล้วเด้อบัดเนี่ยอ่ากินแตงเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ย แม่ขอเหอข้อความนะ เออข้อความเข้ามาอ่านอ่านข้อความไปด้วย เอ่อ กูนะเออ เออ เอฟ ซี บอกว่าป่านนี้ยังบ่ได้เบิ่งคลิปมันเฮ็ดเฮ็ดคลิปบ่พุ่นนะเออ ไม่ได้ทำคลิปเหรอพุ่นนะโอ้พี่น้อง อ่าเป็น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 วันที่ส่งคลิปช้าที่สุดนะวันเนี้ย ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรบันทึกอะไรสักอย่างเลยนะ ปกติตีสามครึ่งตีสี่นี่ปล่อยไปแล้วนะ ดิฉันปล่อยไปแล้วเออบัดนี้ยังบ่ได้ปล่อยยังบ่ได้บันทึกอีหยังจักอย่างเลยเออ บัดนี้ <laughs> บัดนี้โอ้มันมีหลายบัตรเด้ปะเนี่ย โอ้ยเงือดไหล ปกติฉันทำคลิปเอ่อ ทำเสร็จแล้วก็จะปล่อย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 ไปทีละช่วงของเวลา มีวันนี้แหละเออยังไม่ได้ปล่อยอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ปล่อยอะไรเลย กะว่าจะปล่อยทีเดียวประมาณอีกเอ่อ อีกครึ่งชั่วโมงเอออีกครึ่งชั่วโมงก็จะปล่อยไปทีเดียวเลย เพราะว่า อาศัยทำนี้ให้เสร็จก่อน เรื่องทั้งเรื่องน่ะทำแล้วแล้วมันก็อ่าวันนี้ทำคลิปเสียเยอะมากเลยเสียเยอะมากเลยไม่รู้มันเป็นอะไร คือ อะไรอ่ะ กะว่ามันจะได้แล้วอยู่ๆมันมันเป็นปัญหา อ่าเป็นปัญหาโทรศัพท์อ่า คิดว่ามันจะได้แล้วพอพอพอเราจะหยุดเอามาดู มันไม่ได้มันไม่ได้ เออ เราก็ต้องมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เรื่อยๆนะโอ้โหเป็นชั่วโมงทิ้งเวลาไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยเด้อพี่น้องเออ เอาอีสันน่ะนะเออปล่อยมันเปลี่ยนอิสระเนี่ยจังหน่อยก่อน <laughs> ไว้อิสระน้อยอีสันจะเอาขึ้นมาใส่นมเนี่ยแหม เอามาปิดนมมาจากซวงนึงแหม มันคันเว้าเผลอๆนะมันหลุดลงมาเป็นตกซวกลงมาโลดแหมเออ <laughs> ที่จริงแล้วล่ะใส่ได้เข็มขัดนะนะ อาศัยมันปิดนมมาจังหน่อยเว้าไปว่ามาหาลังเทือลืมน่ะ ก็ย้อนเว้าลังเทือลืมนี่แหละมันว่ามันนมมันเปิดบัดนี้ก็มาตัดคลิปทิ้งไปซื่อๆนะอืม ฮะล่ะอีสันก็เลยว่าเออฮะยืมจากตรงนี้เอามารัดไว้ตรงนี้มันจะได้ อ่าพูดอะ คันมันเปิดกับอันนี้ก็มาปิดแทนน่ะนะอืม อันเนี้ย <laughs> ใช้สมองให้มีประโยชน์พูดอะ ดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีกเดี๋ยวมันก็มันก็ยังเปิดนะพี่น้องเออมันเสื้อตรงนี้มันใหญ่ไง เออมันมันสิไปอึดคมคืดอีหยังเออ มันไม่มีอะไร เกินในความสามารถของตัวเองหรอก อ่าเขาให้เป็นบักฝรั่งบักซีดาได้เด้อเออ จริงๆแล้ว เอฟ ซี นะขอมาหลายพี่น้องขอมาหลายว่า อ่าอีซันไปทำคลิปเอ่อ YouTube เอ่อห้า YouTube หกนะ อ่าอันอัน เอามาแวบเนี่ยเป็นยังอันคลิป YouTube ห้า YouTube หกนะมาแวบเนี่ยเป็นยังเอออยากเห็นนะนะเออ ก็ในลักษณะที่อีซันอ่า นะ พี่น้องขั้นเล่นน้ำมันแล้วก็ ลืมหน้าลืมหลังได้ป่ะเนี่ยเออมันไปพาดไอ้ ที่นั่งเก้าอี้ข้างหลังพุ่นอ่ะ เออขั้นอีสันอ่า ไม่ ขั้นอีสันไอ้ หันมาเล่นน้ำจังซี่นะเออ แต่ว่าอีสันต้องปกติอีสันทำงานของอีสันไปเลย ทำของอีสันไปเลยเบิดแล้วมันก็ไปถอดชุดนี้ออกนี่นี่ออกแล้วก็ อ่า YouTube YouTube เจ็ด YouTube สี่ ก็คือจะผมดำอ่ายุผมดำแต่ YouTube เอ่อห้า YouTube หกเนี่ย ก็คือจะทรงผมฝรั่งไปหมดเลยลักษณะลูกครึ่งเออ ครึ่งได้เท่าไหร่ก็เอาพี่น้องเออครึ่งโลสองโลก็แล้วแต่เออนั่นแหละลูกครึ่งนั่นน่ะ ครึ่งขีดนึงก็ได้แล้วแต่พูดอ่ะเออ อ่าบอซ้อนเด้ คือ เอฟ ซี ขอมาเยอะ ขอมาว่าเวลาเอ่ออีสันไปเฮ็ดคลิปเอ่อ YouTube ห้าหกนะ แต่งแบบใดอิหยังแบบใดบุคลิกแบบใดเป็นแบบใดเออ เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเออ นี่แหละ YouTube ห้าหกอีสันก็เป็นแบบนี้เด้อ <laughs> เออ เพราะว่าเราต้องเราต้องแต่งออกให้มันเป็นลูกครึ่งของฝรั่งนั่นน่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปใส่ผม ใส่ผมดำอ่าแล้วเราก็ อ่าแต่งตัวให้มันอ่าประมาณลูกครึ่งนั่นน่ะอืมลูกครึ่ง แล้วก็ ถ้าเราจะมาออกทางเอเชียใช่ไหมล่ะ ถ้ามาออกเอเชียแล้วก็เอ่อ แต่งให้มันเข้ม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 ๆแล้วก็คิ้วอะไรประมาณเนี้ยให้มันเข้มเข้มออกดำๆ แล้วเราก็จะสามารถที่เป็นลูกครึ่งคนไทย อ่าหรือคนลาวหรือว่าเวียดนามก็ได้อืมแต่อันนี้คือลูกลูกครึ่งลูกครึ่งเหมือน ครึ่ง <laughs> ครึ่งอ่านอร์เวย์ครึ่งไทย ครึ่งอเมริกาอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละครึ่งเพราะว่าผมมันมาช่วยเด้ผมมาช่วยแล้วก็เออผิวเราก็ไม่ได้โดนแดดอีฉันไม่ได้อาบแดดดำกระโดกกระเดียเด้ออืมฮะละเออปุระเอออาศัยปิดนมมาได้ได้เติบหนึ่งนะไม่งั้นก็จะมือล่วงปิดแต่นมบ่เศร้าแจ็คเทียนะ <laughs> เพราะว่าทำ YouTube ห้าหกน่ะเออมันเปิดอันเห็นเต้านมได้หลายเติบก็บ่มีปัญหาน่ะนะ <laughs> บัดนี้มันมาอันเฮ็ดคลิปเป็นหยังอีสันบ่อยากเว็บจากอ่า YouTube ห้าหกออกมาเฮ็ด YouTube เจ็ดเท่าหยังอ่ามันต้องอ่า <laughs> มันจะต้องปิดแน่นุ่งน้อยห่มน้อยหลายก็บ่ดีกระดอกกระเดียนะหั่นนะก็เลยว่าคืออันเฮ็ด YouTube ห้าหกเนี่ยคือเราไม่ต้องไปออนซอนบ่ต้องไปออนซอนบ่ต้องพิถีพิถันนะพี่น้องเออไม่ต้องพิถีพิถันก็คือว่าเออสบายๆน่ะนมมันจะขอให้ไม่เห็นหัวมันเห็นเต้ามันก็แฮงดีเออ <laughs> อันอัน YouTube ห้าหกนะอันนี้นั่น YouTube อันนี้นั่นเอิร์ดแหวกน้อยก็มีปัญหาแหวกหลายก็มีปัญหา <laughs> เออฮะแหละก็เลยบ่มีปัญหาดอกเออ <laughs> โหบ่อยากเว้าเดี๋ยวมันสิงงเขามาหาเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะงงคืนมาหานะพี่น้องอ่าในลักษณะอีสันส่วนมากอีสันทำคลิปเอ่อ YouTube ห้าหกก็นั่งคุยอืมนั่งคุยบ่ค่อยได้ยืนคุยดอกเออลักษณะอ่ายืนคุยแล้วก็ผู้จัดการเขาจะโทรมาอ่าผู้จัดการเขาจะโทรมาก็เหมือนกับว่าเราจะสนทนาอ่าภาษาอังกฤษกันคนละครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเออเพราะว่าเราก็เสียบหูไว้ด้วยไงอันไหนที่เราพูดไม่ได้ก็ <laughs> ผู้จัดการก็บอกให้เราพูดแบบนี้แหละแล้วก็พูดไป <laughs> ผู้จัดการถามเรามาเออผู้จัดการรองผู้จัดการถามเรามาน่ะอ่าว่าอันนี้อันนี้นะแล้วเราก็เขาแปลไทยให้เราด้วยนะว่าเออต้องพูดแบบนี้แปลว่าคำนี้คำนี้น่ะเออฮะแหละคือเราก็พูดออกไปไงสมมุติว่าอ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นสมมุตินะสมมุติว่าอ่าเสื้อตัวนี้นะเอ่อใส่สบายนะไว้ทองนู่นนี่นี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยมันก็คือเขาบอกมาเป็นภาษาอังกฤษเราก็คือเราก็พูดไปอ่ะแต่ถ้าเราคิดเองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้อ่ะมันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำอืมฝรั่งครึ่งบกครึ่งน้ำมันก็เลยบ่ได้คันฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันได้เบิดหั่นน่ะเออ <laughs> บ่ต้องมีคนแปลบ่ต้องมีคนบอกเขาได้เบิดอันนี้คืออ่ายามเป็นเด็กน้อยน่ะพูดว่าขึ้นโคกขึ้นโคกไปเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงควายน่ะนะ <laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ซั่นนะเกือบเกือบไปเลี้ยงเออเออน่ะมันสิไปอีหลีเด้เออเออหั่นล่ะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ก็เลยบ่มีเวลาไปเรียนเออคือเรียนก็บ่ได้เรียนนั่นภาษาอังกฤษอังกฤษปานใดดอกพี่น้องเอ้ยได้แต่ A B C D หั่นละมาเรียนตอนเฒ่าแล้วเออตอนได้ผัวฝรั่งเนี่ยได้บ่ได้เก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้องเออพอว่าจกปูจกปลาได้ <laughs> เพราะว่าจกปูจกปลาได้นะภาษาอังกฤษอังกฤษนะนะแม่เออ ก็คือว่างูงูปลาปลาน่ะนะ <laughs> เรียนคำแรกก็ I love you อย่างเดียวนะเออ I I love you อย่างนี้นะเอออันอันคำแรกนะนะ <laughs> อาศัยสื่อสารกับฝรั่ง อ่า I love you I'm hungry อะไรประมาณหิวอะไรประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยเออ อ่า พื้นฐานไงพื้นฐานชีวิตประจำวัน <laughs> ชีวิตประจำวันน่ะ หาว่าหาว่าหาว่าเธอฮักฉันบ่อันฉันฮักเธอเด้อจังซี่จังซี่นะเออ ก็ได้งูงูปลาปลามาก็พ่อได้ผัวนำเขาเด้อผัวฝรั่งนำเขาอยู่ก็ย้อนงูงูปลาปลาเนี่ยนะเออ <laughs> คือคือคือได้อะแบบ ปลาไหลนะพี่น้องเอออาศัยมือเราเนี่ยจุดๆๆภาษาใบ้ด้วยอะไรด้วยเหมือนเหมือนปลาไหลน่ะภาษาน่ะ บ่แม่นไหลแบบว่าเก่งไหลเด้บัดนี้ก็คือมันลื่นไปเลยสมมติว่าอันคำนี้ได้บ่ได้ก็แล้วแต่คันเธอสิเป็นผัวฉันน่ะเธอต้องสามารถที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษไอ้ที่ฉันพูดออกไปให้มันได้ ถึงฉันจะพูด อักขระไม่ถูกต้องนะ <laughs> แต่ด้วยความที่เธอเป็นสามีของฉันน่ะเธอต้องรับฟังแล้วก็ต้องแปลให้เข้าใจด้วยเออ <laughs> แต่เราจะไปใช้พูดภาษาให้คนอื่นน่ะคนอื่นเขาไม่เข้าใจหรอกแต่สามีภาษาผัวเมียกันเข้าใจกัน <laughs> คือใช้ด้วยกันทุกวันเนี่ยอย่างที่รงที่รักดารงดาริงอ่ะ <laughs> คันมันเพี้ยนไปฮอตดากลิงหมดแล้ว <laughs> เออเอาใหม่ๆเนาะใหม่ๆเว้าเนาะเออดากลิงดากลิงพุ่นน่ะ <laughs> เออเขาเอิ้นว่าดาริงดาริงจังซี่น่ะ ดาริงดาลิงจังซี่น่ะเออดาลิงเฮ็ดหยังบัดน่ะดาลิงก็สิไปฮู้บ่ <laughs> อ่าเอาเรียนใหม่ๆเนาะพี่น้อง <laughs> เรียนใหม่ๆหูมันเพี้ยนเด้ดักลิงดักลิง <laughs> เออดักลิงดักลิงน่ะเออมันเอิ้นดากพุ่นเด้ดากพุ่นเด้ดากแล้วก็ลิงพุ่นน่ะบ่แม่นดาลิงคือเขาเด้ <laughs> เออก็ย้อนมาเรียนงูปลาป่านะพี่น้องเออเพราะเรียนเราเรียนงูงูปลาป่าไง เลยเอิ้นผัวมือแรกนะพุ่นน่ะ เออเออบ่เอิ้นนั่นที่รักผัวถามน่ะภาษาไทยสอนเขาว่าที่ที่รักพุ่นน่ะ บัดนี้เฮาเอิ้นเขา <laughs> ดากลิง <laughs> เออดากลิงดากลิง <laughs> เออผัวมันก็เข้าใจผัวมันก็สอนเฮาได้ว่า darling darling น่ะแล้วแต่ว่าหูเฮามันเฒ่าแล้วเด้บัดเนี่ยมันไม่ได้ชินน่ะแหมไม่ได้ชินกับการเป็นเด็กที่เรียนรู้ขึ้นมาใหม่อ่ะเออเฮาได้ยินก็ ดักลิงดักลิงพุ่นน่ะที่จริงเราเอิ้นดาดอเด็กสระอา <laughs> บัดนี้เขาไปใส่ดออากอดากพุ่นน่ะ ดากลิงพู้นเด้อบ่แม่นดากดากดากลิงเด้อบัดเนี่ยเออ เอิ้น darling น่ะนะอืม darling น่ะนะไปใส่ดากลิงพู้นน่ะ <laughs> ดากมันยังบ่พอนะมันไปเอาไปดากไปใส่ลิงพู้นน่ะเออ ใส่อยู่นำผัวนั่นสองปีสามปี ก็คือเอิ้นดากลิงดากลิงอยู่แหละ <laughs> ผัวก็ darling darling <laughs> เพิ่งจะมาเรียนรู้ <laughs> เออเพิ่งจะมาเรียนรู้ ก็คือไปไปเรียนแบบฉุกเฉินนะเออเรียนแบบฉุกเฉิน เพื่อที่จะใช้ชีวิตประจำวันก่อนแล้วค่อยมา <laughs> คล้ายๆมาตายเอาดาบหน้าน่ะ ก็คล้ายๆแบบว่ามาเรียนรู้อ่า ในวันข้างหน้าอะไรประมาณเนี้ย เออ <laughs> ดากลิง <laughs> เว้าแล้วเอาผัวนะหัวหัวขวนเด้พี่น้องหัวขวนหัวเราะนะ เออเว้าเว้าให้เขาฟัง อ่ะแปลให้เขาฟังเด้ไปน่ะอ่าอันที่รักอันอดีตผัวเด้เอออันฉันเอิญเธอนะ <laughs> ฉันเอิญเธอนะอันอันก้นก้นลิงน่ะนะเออ ก้นแล้วก็ลิงน่ะนะเออ นั่นแหละ บัดนี้ <laughs> เขาก็หัวขวัญได้บัดนะ <laughs> เขาบอกว่าบ่เป็นหยังดอก <laughs> อัน เขาเขาบอกว่าเขาพยายามละพยายามบอกเราเนี่ย หลายรอบแล้ว แต่เราก็ยังดากลิงดากลิงอยู่ <laughs> ดากลิงจนสามปีสี่ปี <laughs> พอพอเรามาอยู่นอร์เวย์ใช่ไหมไปโรงเรียนไงไปโรงเรียนน่ะ แล้วทีนี้มันเมื่อเมื่อก่อนน่ะ พี่น้องย้อนไป ยี่สิบกว่าปีที่แล้วจะสามปีสามสิบปีที่แล้วน่ะ คือย้อนไปนะ <laughs> อาจจะใช้ Google ใช้อะไรก็คือยังเขาแปลยาก มันเรื่องอันการสื่อสารมันยังไม่ไม่ทันสมัยณปัจจุบันนะอืมโอ้โหแฟ้มนะ dictionary นะแปลน่ะนะโอ้โหไปไหนมาไหนเล่มละ โอ้สองพันสามพันอ่า นูนะเออ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะ แค่มือถือจุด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  <laughs> ไม่ต้องไปอ่านมากมาย คือภาษาอะไรมารู้รู้หมดเลย เดี๋ยวนี้รู้หมดเลย แต่พูดไม่ได้ แต่ถ้าเขียนมาเนี่ย <coughs> ภาษาอะไรรู้หมดอะไรรู้ <laughs> ใช้ Google แปล แต่แต่ Google แปลแล้วก็ Google อ่านเอออ่านอ่านให้เราฟังก่อนแล้วก็แปล ยังยังตอบเอ่อข้อความกับผัวนะเออ ผัวเขียนอะไรมาปุ๊บมันจะเขียนภาษาอะไรเขียนมาเลย เออ <laughs> เพราะว่าในมือถือของเราน่ะ สามารถที่จะไปโหลดภาษาเอาอะไรก็ได้เออตุ๊ดๆอ่านแล้วอ๋อ แต่ให้ให้เราไปอ่านให้เราไปพูดอ่ะ มันก็มันก็ยากอยู่ แต่แต่เราน่ะแปลเอาอ่านเอา พอเราแปลเป็นภาษาไทยเขาก็ไม่โง่หรอกทุกวันนี้นะ <laughs> เขาก็ไม่โง่เขาก็แปลได้นะฝรั่งอ่ะมันฉลาดทุกวันเนี้ย อ่าเขาก็ฉลาดไง เพราะว่า อ่าเมื่อก่อนอ่ะ <laughs> อดีตผัวมันแก่ไง ได้ผัวแก่เนาะเขาก็ไม่ค่อยทันสมัยไง แต่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ เพียงแต่เราเนี่ยแหละ <laughs> พูดไม่ได้กับเขานะนะเออ โอ้แต่เดี๋ยวนี้ได้นะพี่น้อง มาใหม่ๆน่ะ ทะเลาะกันเกือบตายก็ไม่สามารถที่จะใช้ความรุนแรง <laughs> คำพูดความรุนแรงเถียงเขาได้อะก็มันพูดไม่ได้อะ ได้แต่มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อ <laughs> ผัวก็ถามว่ามึงเด้อมึงเด้อนั้นเป็นมายัง <laughs> ก็อืม ก็มึงเด้อน่ะแหละเออมึงเด้อยานะอะไรประมาณเนี้ยอืม บัดนี้มันรู้แล้วเด้อผัวนะเออมันรู้แล้วเขาว่ามึงเด้อมึงเด้อนะเออ มันรู้แล้ว <laughs> เอาแปลให้มันฟัง <laughs> เออ แปลให้มันฟัง อ่า <laughs> เว้าไปแล้วเว้าไปแล้วนะสิตนเจ้าของเนี่ยพี่น้องเออไม่รู้ว่ามาอยู่โนเวย์ได้ยังไง อ่าอีหลี <laughs> มาเพราะว่าความอยากนะพี่น้อง อ่ามาเพราะความอยากมาแล้วก็ไม่ได้กลับไปอ่าเมืองไทยนี่สามปีกว่าเกือบสี่ปีพุทธ เออ <laughs> การเงินการงานการคือลูกเอาลูกมาเรียนด้วย แล้วก็จะไปจะมาทีนึงก็สองคน ค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ะ มันก็เลยแบบ เออ <laughs> ต้องต้องรออยู่แล้วก็ทำงงทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย พอมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆก็ค่อยกลับเมืองไทย เออ <laughs> ให้ดากลิงอยู่ดากลิงไม่สามารถที่จะไปกับอยู่กับเราได้ เพราะว่า คือไปสองคนก็เออปาไปสองคนแล้วไงค่าตัวน่ะเออ อยู่นานๆไปนะ <laughs> ดากลิงสามารถที่จะไปด้วยได้ <laughs> ทำงาน ต่างคนต่างทำงานไง ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วมันไม่ได้หรูหรานะไม่ได้ ไม่ได้ผัวเศรษฐีเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะ <laughs> ใช้ชีวิตอยู่แบบมีความสุขเหมือนคนอื่นๆนะอ่าเอาบอกตรงๆนะมาอยู่ที่ที่โนเวย์ทีแรกก็โอเคอยู่ ก็ไม่ได้ว่าได้ผัวรวย ไม่ได้ว่าได้ผัวจน ได้ผัวแบบ ฐานะปานกลาง เออ อยู่ด้วยกันนานๆนานๆเข้า อาศัยแบบว่า เออเขาดีหน่อย เพราะเขาก็ไม่ได้เคยบ่นให้เราหรอก มีแต่เรานี่แหละ <laughs> ดักลิง ดักลิงบ่นให้แต่ดักลิง <laughs> แต่เขาก็ไม่เคยบ่นให้เราหรอก มีแต่ นานๆทีหนึ่งเขาจะบ่นให้เราหน่อยๆ แต่ว่าไม่เยอะ เขาเป็นคนที่ คือไม่ไม่พูดมาก แต่ถ้าพูดมาแล้วก็คือ เจ็บอะเจ็บระเบิดเลยเนี่ย อืม เจ็บระเบิดเลย อ่า ตอนนี้ก็ อ่า เป็นเป็นเวลาอันสมควรแล้วฉันจะขอตัดสักหน่อยมันยาวเกินมันไม่ดี